สวัสดีค่ะโบ Momybowy ค่ะแหมวันนี้นะคะโบก็มาหน้าสดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะโบก็จะมาแต่งหน้าทำ how to แบบใสๆกันนะคะในสไตล์ฟิโลโมนค่ะซึ่งเป็นสไตล์ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะก็คือแต่งหน้าเบาๆนะคะแล้วก็เน้นแก้มแบบ high cheek นะคะก็คือจะปัดสูงขึ้นมาแบบนี้นะก็จะเป็นสไตล์ที่ตอนนี้กำลังฮิตที่ญี่ปุ่นจริงๆค่ะถ้ายังไงก็มาติดตามชมนะคะว่าการแต่งหน้าแบบนี้นี่เป็นยังไงค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็ต้องมาบำรุงผิวหน้ากันก่อนนะคะวันนี้นะคะโบก็จะใช้ตัวของ e t u s e ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น eye cream ที่เขาทำออกมาละเอ่อคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะก็จะมีหัวจ่ายครีมตัวเซรั่มก็จะเป็นอย่างนี้นะคะชื่อเต็มของเขามีชื่อว่า e t u s e Premium Amino Eye Serum นะคะ ก็ เทคนิคการใช้นะคะเขาก็มีเทคนิคด้วยนะคือ ทาง เอทูเซ่ เขามีการวิจัยแล้วก็ศึกษามานะคะพบว่าการที่เรามีริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาเนี่ยไม่ใช่แค่เกิดจากการที่เราแสดงอารมณ์เท่านั้นมันเกิดจากความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อรอบบริเวณรอบดวงตาซึ่งก็คือตามกระบอกตาที่แบบถ้าเรากดไปเราจะเห็นแข็งๆก่อนที่จะเจอเนื้อตาตรงนี้เราจะเจอกระบอกตาแข็งๆรอบดวงตา ถ้าตรงนี้เนี่ยเราเกิดความเมื่อยล้าแล้วก็รู้สึกเครียดหรือเครียดตึงอะไรอย่างนี้นะคะมันจะส่งผลทำให้ไอตัวเส้นเอ่อพวกริ้วรอยอ่ะมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนนวดบริเวณรอบดวงตาเพื่อทำให้ดวงตาผ่อนคลายเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อ่าพวกริ้วรอยเนี่ยเกิดช้าลงนะคะยังไม่ถึงวัยอันควรแล้วก็ไม่ควรที่จะต้องมีเส้นอะไรพวกนี้เกิดขึ้นบนใบหน้าจริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการบำรุงรักษาด้วยแล้วก็มีการนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาโดยที่หัวใจจะเป็นเหล็กด้วยความเป็นเหล็กเป็นโลหะแบบนี้เนี่ยมันจะมีความเย็นในตัวของเขานะคะเวลาเราใช้ทา มันก็จะต้องมีแบบกดจุดด้วยเขามีวิธีกดจุดห้าจุดนะคะเดี๋ยวเรามาทำตามกันดีกว่าค่ะว่าทำยังไงนะคะ การกดจุดนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องลงครีมไปบน บริเวณรอบดวงตรงนี้ก่อน แล้วก็คือทาวนรอบดวงตาไปก่อนคือจริงๆเขาบอกให้อย่างนี้ไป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 เลยแต่แบบโบแบบไม่ถนัดอะ โบจะชอบแบบเนี้ยแตะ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  ให้มันซึมๆนิดนึงก่อนนะ จากนั้นนะคะโบก็จะกด บริเวณนี้หนึ่งก็คือตามกระกระบอกตาเนี่ยค่ะหนึ่งกด สอง กดสาม กดสี่ กดห้า อ่าเนี่ยค่ะ วนไป เรื่อยๆ อย่างนี้นะ นี่ก็ทำทำไปสักประมาณข้างละห้าครั้งหกครั้งอะไรก็ได้ค่ะห้ารอบพูดพูดผิดห้ารอบหกรอบไปเรื่อยๆนะคะข้างละข้างละห้ารอบหกรอบอย่างนี้มันก็จะช่วยเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นได้ด้วยค่ะ นี่อย่างนี้นะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เอาละค่ะหลังจากที่เราลง Eye Serum เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาลงตัวครีมกันค่ะตัวนี้มีชื่อว่า e d u c e Premium Amino Caviar Cream นะคะ นี่ ทำไมถึงเป็น Caviar ก็คือถ้าเราดูจากเนื้อผลิตภัณฑ์นะถ้าสังเกตนะจะเห็นไหมนะเขาจะมีเหมือนเป็นเม็ดบีดสี ออกส้มๆส้มๆชมพูชมพูนี้อยู่ซึ่งเม็ดบีดตัวนี้พอเรานวดวนไปกับวอร์มที่มือก่อนมันก็จะแตกตัวแตกตัวไปผสมกับครีมที่มีอยู่นะคะแล้วก็เข้าไปบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าริ้วรอยด้วยเช่นกันนะคะทำให้แบบว่ามีดูจางลงแล้วก็ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ อ่า นะคะ ทาลงไปอย่าลืมคอนะ เคยถามว่าการทาขึ้นกับทาลงมีผลไหม มีคุณหมอท่านหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้ค่ะท่านบอกไม่มีผลนะคะกับแรงโน้มคือมันลงมันก็ลงจากแรงโน้มถ่วงไม่ได้ลงจากการลูบลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นคนที่แบบติดการลูบขึ้นเราก็จะลูบขึ้นเป็นปกติของเราอยู่แล้วเนาะแล้วแต่ อืม เอาละพอลงครีมบำรุงเสร็จนะคะก็ต้องมาลงกันแดดใช่ไหมเพราะเราจะไปข้างนอกเราขาดกันแดดไม่ได้นี่วันนี้นะคะโบจะใช้ตัวของ Skin Purifier ยู วี Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกของ หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะแบรนด์ที่กำลังมาเลยจากไต้หวันนั่นเองนะคะตัวนี้ใช้มา สักพักแล้วโอเคเลยนะเนื้อเขาจะซึมซึมง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวดูให้ดูเนื้อ นะมันจะเป็นน้ำนาเป็นลิควิดแบบนี้เลย นะ ปะ มันก็ปาดปาดทั่วๆมันก็ซึมลงผิวแล้ว ไม่ทิ้งความมันด้วยค่ะนะคะ โอเคเลยค่ะตัวนี้ ดีมากๆ แต่งหน้าทับก็อ่าไม่เป็นคราบไม่ไม่เกิดอะไรเลย ซึมเร็วด้วยค่ะ นี่ เรียบร้อย โอเค ลงกันแดดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาลง foundation กันค่ะ วันนี้นะคะ โบเลือกใช้ของ e t u s e Premium Amino Essence Foundation นะคะ เป็นรองพื้นที่ค่อนข้างบางเบานะคะ ไม่หนักหน้า ปกปิดรอยกระได้ปานกลางนะคะ แล้วก็ปกแต่ปกปิดรูขุมขนได้ดีนะ ทาแล้วหน้าเรียบเนียนเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันไม่หนักหน้าด้วย อันนี้คือชอบมากนะคะ ตัวนี้นี่ก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกด้วย มาเป็นลักษณะแบบหัวปั๊มแบบนี้นะนี่ <laughs> ร่องรอยการใช้ <laughs> เป็นคนใช้ของไม่ค่อยจะแบบสะอาดสะอ้าน จริงๆควรใช้ทิชชู่เช็ดนะคะ อันนี้เป็นข้อที่ไม่สมควรกระทำใช้แล้วปิดเลย มันก็จะเละอย่างนี้แหละ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวทาให้ดู มันจะค่อนข้างเป็น liquid liquid มันจะไม่เหนียว ไม่ ไม่แบบเขาเรียกอะไร ไม่เข้ม ไม่เข้มข้นจนแบบเหนียวหน้าเลยอะค่ะ เอ๊ะ เห็นไหมนะ อ่า นะ นะ โอเค แล้วก็ปาดไปบนใบหน้า วันนี้แต่งใสๆ แล้วหน้าก็เห็นไหมเรียบเนียน อ๋อสีที่โบใช้คือเบอร์สองศูนย์นะคะ คือเขาจะมีสามเฉดสีนะ ก็คือ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ ก็จะค่อนข้างสำหรับคนผิวขาวหน่อยนะคะ สองศูนย์ ก็ผิวกลางๆแบบนี้ ผิวกลางๆนะคะ ไม่เป็นผิวสองสีแบบค่อนๆไปทางขาวเหลืองนะคะ แล้วก็สุดท้าย สามศูนย์ ก็จะเป็น อ่า ผิวที่จะค่อนข้าง อ่า ขาวเหลืองแบบ อ่า เข้มกว่า เข้มกว่าสเต็ปหนึ่ง ต่อไปนะคะโบก็จะลงคิ้วต่อนะ วันนี้โบก็จะใช้ของตัว Clio Professional ที่มีชื่อว่า Q Brow Tattoo Lasting Gel Pencil นะ เฮ้ย ลืมปิดฝา ออกไหมนะ อุ๊ย ออกด้วย คือบางแบรนด์ บางแบรนด์ถ้าไม่ปิดฝามันจะแห้งเลยค่ะ ใช้ไม่ได้ แต่ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะ โอเค แล้วฉันจะปิดทำไมฝั่งนี้ <laughs> ทำไมฉันไม่ปิดฝั่งนี้ ฝาหลุดไปไหน ตรึง ก็ปัดไปเบาๆให้มันดูมีสีอะไรนิดนึง เอาละค่ะ เรามาที่ตากันนะคะ วันนี้สังเกตว่ายังไม่ได้ติดตาสองชั้นนั่นเองนะคะ ตอนหลังๆชักติดใจ เพราะติดตาสองชั้นแล้วตาโตขึ้นแล้วแบบรู้สึกเหมือนเวลาถ่ายลงถ่ายรูปแล้วมันออกมาสวยงามนะคะ แต่จริงๆ คนตาสองชั้นหลบในจริงๆก็มีเสน่ห์นะ ใช่ไหมล่ะนะคะ คนไทยตาสองชั้นหลบในกันเยอะนะ ถ้าหากอยากจะลองติดตาสองชั้นกันดูนะคะ ตอนแต่ก่อนที่ทุกวันนี้ก็ยังใช้นะ ก็คือเป็นตาสองชั้นแบบตาข่ายนะคะ ตัวนั้นเนี่ยโบโบจะชอบใช้เวลาที่แบบเอ่อไปงานแบบว่า ไปงานกลางคืนหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าในชีวิตปัจจุบันซึ่งจะใช้อีกตัวหนึ่งมากกว่า เพราะว่ามันสะดวกดีไม่ต้องมานั่งตัดไม่ต้องมานั่งทากาวอะไรอย่างนี้นะ โบก็จะใช้ของตัวนี้เลยค่ะของบอกต่อ ตัวนี้โบก็จะใช้น่าจะถ้าไม่ได้อะไรมากเกือบทุกวันเลยค่ะ ไปทำงานไปหาเพื่อน ไปงานโบก็ใช้นะถ้าแต่งานกลางคืนอะไรเงี้ยโบอยากปังๆหน่อยก็จะใช้ตาข่ายแบบทากาวค่อยบรรจงมีเวลานะ แต่ถ้าชั่วโมงเร่งรีบแล้วแบบ เฮ้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็สวยเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ โบใช้ไซส์ M นะคะ ไม่ต้องมานั่งตัดด้วยไงประเด็นคือลอกออกมาแปะเลย นี่ ในหนึ่งแพ็คนี่นะคะ จะมีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคู่ นะ ก็จะมีหลายหลายเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคู่มันจะเป็นแพ็คแบบนี้มานะ อืม โบก็ จะลอกออกมา จริงๆเขามีไม้มาให้อ่ะ แต่แบบโบไม่ค่อยถนัดอะโบก็จะใช้นิ้วนี่แหละ แล้วก็เอามาทาบ หน่อยแล้วก็ขยับให้มันสูงขึ้น แล้วแต่เลยค่ะ คือเราอะต้องหาจุดลงตัวของเราว่าเราชอบแบบไหนให้ได้ อ่า เห็นไหม ก็จะได้เป็นสองชั้นชัดทั้งทั้งเบ้าตาเลย ติดอีกข้างให้มันเท่าๆกัน พอเราติดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะชินแหละว่าเราอะควรจะติดประมาณไหนนะ ถึงจะแบบเข้ากับรูปตาเราแล้วไม่ทำให้ดูรู้สึกประหลาด อืม โอเค ไม่แนะนำให้ทาอายแชโดว์ก่อนแล้วค่อยติดนะ เพราะว่าตัวความเป็นฝุ่นของอายแชโดว์อ่ะมันจะทำให้ตัวกาวอ่ะหลุดได้นะคะ มันก็จะไม่ติดไม่แนบแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำอะไรทุกอย่างแปะลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยจะทา eye primer ก็ทาไปนะคะนี่ อ่ะต่อไปมาลง eye primer ค่ะวันนี้นะคะ ด้วยความใสๆนะ โบก็จะไม่อืมไม่ลงสีตาอะไรเยอะแยะ โบจะใช้ eye primer ตัวนี้ของ Too Faced นะคะ เป็นที่ชื่นชอบของโบมากนะคะ ตัวเอ่อ Too Faced Shadow Insurance นะคะ สีแชมเปญเป็น eye primer แบบมีสีแบบแบบมุกเหลือบๆสวยมาก สีแชมเปญสีนี้ โบทาแค่นี้แหละ แต่จริงๆ ถ้าไปทำงานคือไม่ทาอะไรเลย คือแค่นี้ขอแบบมีชั้นตากรีด liner ปัดแก้มทาปากจบบางทีคิ้วก็ไม่แต่งด้วยนะ <laughs> ไปโรงเรียนลูกอย่างนี้ก็ไม่ทำอะไรเลย แต่นี่แบบว่า เอ้ยก็ไหนๆแล้วก็ขอสวยแบบ สวยใสแบบครบสูตรนิดนึงนะคะ แล้วก็อ่ะลงนิดนึง เห็นไหม มีสีเหลือบๆสีชมพูเหลือบๆมุกๆสวยงาม Liner กันเลยนะ วันนี้โบใช้ของตัวนี้ค่ะ หนึ่งศูนย์สองแปด เช่นเดียวกัน นี่ตัวนี้ใช้มาเป็นหลายอาทิตย์แล้ว โอเคเลยค่ะ เส้นเล็กเขียนง่าย หัวหัวน่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิล สามารถ control ง่ายค่ะ จะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่ว่าเราจะวาดเลยนะคะ มีชื่อว่า Ultimate Super Black Eyeliner สีดำเข้มสนิทตัวใต้ตานะคะโบก็ใช้ตัวที่เป็นออกมุกๆนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Gel Espresso Waterproof Pencil Gel Liner ของ Clio Professional เช่นเดียวกันนะคะ คือจริงๆตัวที่ใต้ตาเนี่ย โบก็ชอบอยู่หลายหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ ขอให้มันเป็นสีออกมุกๆแบบออกอ่าครีมครีมมุกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อ Clio นี้นะคะ ก็ชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็ชอบตัวที่เป็นของอ่าของมีที่เป็นสีแชมเปญนะคะมี แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของมิลเล่ค่ะ จะเป็นสีแบบหัวมุก เป็นสีมุกสีขาวอะอันนั้นน่ะวิ้งมาก ก็คือทาแล้วมันนอกจากจะเหลือบแล้วมันจะมีความเป็นเม็ดวิ้งวิ้งด้วยนะคะ อันนั้นเหมาะจะทำหัวตาแบบไปงานอะไรเงี้ย มันแบบโหเจิดแบบขึ้นมาเลยทีเดียว ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเป็นแชมเปญสีแบบออกสีแชมเปญแบบ soft ๆ สีนี้ก็สีอะไรวะตายภาษาเกาหลี นี่ Beige Shine ก็คือมันจะเหลือบๆออกครีมครีมเหลือบๆอะค่ะ มันก็จะดูสุขภาพดี ตาจะได้ดูแบบว่า bling ขึ้นมาเลยนะ นี่ไง เดี๋ยวทาให้ดูก่อนนะว่าทาเต็มพื้นที่ตาล่างเลยค่ะนะสังเกตดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวเห็นไหมคะ นี่นิดเดียวเอง เขียนง่ายแล้วก็ไม่เลอะ ไม่เลอะระหว่างวันมันไม่เยอะมันไม่เยอะมันไม่อะไรเลย ก็ไหนๆแล้วก็ทำตาให้มันเสร็จไปเลยทีเดียวนะ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายของตาแล้ว นั่นก็คือปัดมาสคาร่านั่นเองนะ การปัดมาสการปัดดัดขนตาก่อน การดัดก็อย่างที่บอกนะคะ อ่ะแนบขนตาแล้วก็ดัดลงมาข้างล่างอย่างนี้ ขนตามันก็จะงอนขึ้นมานะคะ เป็นคนขนตาน้อยมากค่ะ อาจจะมองไม่เห็นว่างอน แต่พอเราเราดูใกล้ๆของเราอ่ะจะเห็นว่ามันงอนขึ้นมานะ อืม วันนี้ใช้ที่ดัดขนตาใหม่ล่าสุดเป็น Limited Edition จากชูอุเอมุระนะ อันนี้คือแบบกรี๊ดมากจริงๆ เพราะว่า เริ่มที่ใช้ได้ที่ดัดขนตาก็มาจากชูอุเอมุระก่อนเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นแบบทอง ยี่สิบสี่เค อ่ะ กรี๊ดมากแล้วน่ารักมากนะคะ เขาทำร่วมกับ เอ่อ เมสันคิซึเนะนะคะ เขาเป็นคนที่ออกแบบพวกเครื่องแต่งกายผู้ชายผู้หญิงที่แบบค่อนข้างจะมีสไตล์ของเป็นของตัวเองนะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นด้วย สัญลักษณ์เขาก็จะเป็นตัวนี้ คิซึเนะ สุนัขจิ้งจอก ถ้าแปล แปลผิดไหมนะ ไม่น่าผิด อืม น่ารักมากเลย อ่ะ ดัดเสร็จแล้วก็มาปัดมาสคาร่าค่ะ วันนี้จะลองใช้ของตัวนี้ค่ะ มิลเล่ ออกใหม่ล่าสุดลายดอกกุหลาบน่ารักนะคะ Maximizer Silk Mascara นะคะ ช่วยเพิ่มความหนาให้กับ ขนตาเรา นี่ หัวแปรงก็จะค่อนข้างเรียวเล็กนะ วิธีการปัดมองต่ำกระจกอยู่ข้างล่าง ก็ปัด มันเพิ่งเอามาใช้ใหม่อ่ะ คือมาสคาร่าค่ะ ยิ่งนานมันจะยิ่งเกาะ ยิ่งปัดได้ง่ายแล้วก็สวย แต่แบบพอแบบมันเพิ่งใช้นี่คือเพิ่งเปิดใช้เลยเนี่ย มันจะยังไม่มีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบอยู่อ่ะ มันก็จะปัดต้องใช้ปัดหลายๆรอบหน่อยนะ ก็โอเคนะ ขนตาน้อยอ่ะ ปัดไม่ค่อยขึ้นเลย คนอื่นนี่ป่านนี้ปัดแล้วยาวทะลุลงมาข้างล่างแล้ว ยาว ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกวันนี้แก้มเป็นไฮไลท์ของเรานะคะ จะปัดแบบ High Cheek นะคะ เป็นสไตล์ฟีโรโมนที่กำลังเป็นที่นิยมกันตอนนี้นะคะ วันนี้จะเลือกใช้ตัว blush on ของ อ่า Estee Lauder นะคะ ที่เพิ่งสอยมานะคะ โห เป็นอะไรสีที่สวยมาก ใช้มาแล้วแบบติดใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด Witty Peach Satin นะคะ เนื้อซาตินนะคะ เริ่มแรกนะคะ วน เห็นไหม วน แล้วก็ แล้วก็เอาออกมาหน่อยนึง กำหนดจุดช่วงใต้บริเวณนี้จนถึงช่วงขมับอะค่ะ คือการปัด High Cheek จะประมาณนี้ คือปกติเราจะปัดก็ปัดแบบนี้ไปเนาะ แต่อันนี้เขาจะปัดแบบนิดนึง ฟิโลโมนฟิโลโมน ส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้สีชมพูอ่อนกันนะ มันจะได้ดูแบบน่ารักน่ารักแบบสาวญี่ปุ่น ยิ่งคนขาวขาวอมชมพูนะจะดูแบวมากมาย เราจะแบวได้กับเขาไหมนะ หน้ามันก็เกินไปเกินความแบวแล้วอะ แบวไหมคะ อืม มันก็ดูโอเค <laughs> เอ้นะคะ นี่ปัดเสร็จแล้วเห็นไหม ก็จะได้แบบลุคใสๆแบบสาวญี่ปุ่น และปิดท้ายกันด้วยลิปสติกค่ะ ก็ต้องให้มันเป็น matching กันเนอะ เราก็จะใช้ลิปสติกสีชมพูหวานๆเบาๆ หรือถ้าใครจะชอบลิปกลอสก็ทาลิปกลอสแบบเป็นสีออกชมพูอ่อนๆอะไรเงี้ย มันก็ดูน่ารักดี วันนี้โบก็จะใช้ของ อ่ะ ลืมบอก Three Concept Eyes ตัวนี้เป็นสีชมพูแบบ แนวน่ารัก นะ อ่ะ แล้วก็สีแบบเห็นชัดดีค่ะ แต่ว่ามัน ค่อนข้างเนื้อนุ่ม แต่ว่าไม่ไม่ติดไม่ได้ทนนานมากนะคะ ก็คือกินหลุดไปตามสภาพ สีแน่นอยู่นะเห็นไหม ใช้นิ้วให้เป็นประโยชน์ค่ะ เมื่อใดที่เราต้องการความนัวของขอบปาก คือเราไม่ได้ต้องการแบบทาขอบปากแบบเป๊ะแบบใช้พู่กันนะนะ เราใช้นิ้วเกลี่ยมันจะดูฟุ้งๆแล้วดูน่ารักดี ปิดท้ายด้วยการลงแป้งค่ะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ด้วย Ituze Premium Get Luminous เอ่อ Baby Smooth Skin นี่ทาแล้วเด็กแบบ Baby อย่างที่เขาบอกเลยนะคะ ตัวแป้งจะออกเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้นะ นี่ดูจากข้างหลังก็จะเห็นนะ ตัวแป้งก็จะออกเป็นสีชมพู แต่พอทาบนใบหน้าแล้วอ่ะ ก็จะไม่ได้เป็นสีชมพูแบบอย่างนี้นะคะ มันก็จะกลืนไปกับหน้าเลย นัวแล้วก็บางเบาค่ะ น่าจะดูแบบ มันเหมือนแบบ หน้าไม่ทำให้หน้ามัน บางคนที่หน้ามันนี่ใช้แล้วน่าจะติดใจนะ ทาแล้วแบบเก็บความมันได้อยู่ อืม อืม เสร็จแล้วค่ะ นี่สำหรับการแต่งหน้าในสไตล์สาวญี่ปุ่นนะคะ ที่เรียกว่าฟีโรโมนนั่นเองนะคะ ทำให้เราดูมีเสน่ห์นะคะ ดูไร้เดียงสา ดูน่ารักแบ๊วมากมาย ถ้ายังไงก็ลองเอาไปลองแต่งตามกันได้นะคะ เพราะว่าแต่งไม่ยากเลย แล้วก็ใช้เวลาน้อยมาก ไอ้ที่เวลา ที่ว่าคลิปนี้นี่นาน เพราะว่าพูดมากซะเป็นส่วนใหญ่ แต่งจริงนี่คือแป๊บเดียว คือมันไม่มีอะไรที่แบบต้องลงจุดแบบ ที่ต้องใช้เวลาเลยคือโปะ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 จบ เห็นไหมจริงๆแบบใช้เวลา ห้า นาทีว่าแบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยเตรียมตัวออกจากบ้านได้อย่าง มั่นใจแล้วนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามการแต่งหน้าทำ How to ของโบในคลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ